มาแล้วครับผมสำหรับท่านที่ต้องการรถกอล์ฟไว้ใช้งานนะครับผมนะครับตัวนี้ขอแนะนำรถกอล์ฟราคาพิเศษนะครับเป็นรถกอล์ฟมือสองคุณภาพเยี่ยมนะครับนะครับราคาพิเศษสำหรับผู้ที่สนใจเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะสีสันนี่ยังใหม่เอี่ยมเลยนะครับผม นะครับสีสันนี่ใหม่เอี่ยมยังขาวปิ้งนะครับไม่มีสีเหลืองเลยนะครับขาวเลยนะครับกระจกตัวนี้เราเปลี่ยนมาให้ใหม่นะฮะเป็นอะคริลิกนะครับเปลี่ยนใหม่ใสเลยทีเดียวนะครับเบาะหนังหุ้มใหม่นะครับนะฮะหุ้มทั้งหมดเลยนะครับเป็นสีเบจนะครับสวยเลยทีเดียว นะครับเบาะหุ้มให้ใหม่นะครับผมนะฮะ แล้วก็การใช้งานก็ง่ายครับผมนะฮะนี่ก็พวงมาลัยไม่หนักนะครับขับได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับนี่คือสวิตช์กุญแจครับเปิดไว้ที่ตำแหน่ง on เท่านั้นเองครับแล้วก็เหยียบคันเร่งไปได้เลยนะครับคันเร่งก็ตัวนี้นะครับคันเร่งแล้วก็นี่ก็เบรกนะครับแค่สองอย่างเท่านั้นเองครับผมนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์สำหรับในการเลือกเดินหน้าหรือจะถอยหลัง อันนี้คือถอยหลังอันนี้คือเดินหน้าครับใช้ง่ายครับผม นะฮะแล้วก็ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับผมดูแลรักษาง่ายนะครับผม นี่ฮะ นี่นะครับดูแลรักษาง่ายครับตัวนี้ก็เป็นการวัดน้ำมัน เครื่องนะครับนะฮะอันนี้น้ำมันเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเป็นการวัดนะครับผมดูง่ายๆนะครับผมนะฮะ แล้วก็ที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับผม เห็นนะฮะนะครับใช้น้ำมันเครื่องยนต์สี่จังหวะนะทั่วไปได้เลยนะครับใช้ง่ายนะครับผมนะครับอ่าตรงนี้ก็นะครับด้านหลังนะครับ ที่เติมน้ำมันที่เติมน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับเป็นที่เติมน้ำมันใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าห้าเก้าหนึ่งนะฮะ นะครับธรรมดานะครับไม่ต้องผสมเลยใช้ง่ายเลยทีเดียว นะครับผมนะฮะสนใจนะครับต้องการรถนะครับเรามีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับผมสนใจทักมากันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง หก ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์นะครับผมนะฮะตัวนี้มีระบบ safety ความเร็วในตัวนะครับดังนั้นขับได้ทั้งผู้สูงอายุหรือเด็กนะครับจะกำหนดความเร็วไว้ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยเลยครับผมนะครับสนใจทักมาได้เลยครับขอบคุณครับ